น้องซีโอทุกคนครับตอนนี้เรากำลังมา จอดรถ เพื่อที่ จะได้เดินทางวันนี้เราจะเดินทางไปกรุงเทพครับทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่ ห้าวันเสาร์ที่ห้า กรกฎาคมครับผมเราก็จะไปไหว้ พระแก้วกันที่ วังหลวงกันครับทุกคน นี่ครับ เราก็จะจอดรถเสร็จเราก็จะไปกันที่ หน้ามอครับ ตั้งสองแถวไป ขนส่งหาดใหญ่กันครับทุกคนไปลุยเรามาล็อกล้อรถกัน
เห็นแล้วทุกคนต้องตกใจ เอานี่โทรศัพท์ค่ะ
ของผมครับ ผมผมอัดคลิปครับ เรากำลังเดินไป ที่คิวรถสองแถวครับทุกคน โอเค ขอให้เดินทางราบรื่นปลอดภัยนะครับ สวัสดีจ้าพี่ปลา นี่ครับทุกคนเราก็กำลัง จะขึ้นรถไป ขนส่งกันนะครับ ไปขนส่ง โอเค ไปขนส่งกันครับ เออ ตอนนี้เรากำลังจะเดิน ไปที่ ชานชาลารถจอดอยู่นะครับ จากกรุงเทพ นี่น่าจะเป็นคันนี้ครับ โอ้เลขสวย สวัสดีครับ
โอเคนะ ได้ไหมครับ พอดีไหมครับ พอดีพอดีนะ เดี๋ยวผมคิดค่าบริการพิเศษนะงานนี้ อย่างนี้
โอ้หน้าเลย <laughs> กับคนเรา นี่ครับทุกคน ตัวของเรา เราก็ได้ที่นั่งนะครับ แม่ได้นั่งหน้าสุดองค์ประธานเลยครับพี่น้อง
ไม่อร่อยเราไปใส่ร้ายร้านอาหารเขียนไปเลย ใช่ใช่เปลี่ยนจะเปลี่ยนร้านอาหารแล้วเนี่ยมันไส้มานานแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนะปากกามีสองด้ามแจกกระดาษก่อน ลูกค้า เขียนไปเลยนะคะ มันแย่ยังไง
ที่นี่สถานีขนส่งหาดใหญ่ครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง ห้าสิบห้านาทีแล้ว ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วครับ ตอนนี้ สิบสี่นาฬิกา สี่แยกคลองหวะครับ บริเวณนี้ ชู ตอนนี้เราก็อยู่ในเขต จังหวัดนครศรีธรรมราชกันแล้วนะครับทุกคน อำเภอทุ่งสงครับใกล้แล้ว สักพักเราก็จะเข้าขนส่งทุ่งสงแล้วก็แวะพักทานข้าวจุดแรก ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกา เราก็แวะทานข้าวกันนะครับทุกคน นี่ครับ น้ำเย็นกันสักหน่อยครับ ตอนนี้เราก็ถึงสุราษฎร์กันแล้วนะครับทุกคนนี่ รูป ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงกรุงเทพแล้วนะครับใกล้ถึงขนส่งสายใต้กันแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่กว่าแล้วครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าครับ น้องซีโอ ตอนนี้เราถึง ขนส่งสายใต้ใหม่กรุงเทพกันแล้วนะครับ นี่ บรรยากาศยามเช้าของขนส่งสายใต้ใหม่ ตีสี่ยี่สิบนาทีครับถึงก่อนกำหนดดีจังเลยครับ ลงรถแล้วก็จะไป อาบน้ำ เตรียมตัวเดินทางต่อจ้า
เชิญเลยค่ะสายใต้ไหม
บรรยากาศยามเช้าของขนส่งสายใต้ใหม่ครับทุกคน ประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเราจะ ไปล้างหน้าแปรงฟันเข้าห้องน้ำกันหน่อยครับ ตอนนี้เราก็มาอาบน้ำกันครับทุกคนเตรียมตัว ที่จะไปขึ้น รถเมล์ไป วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับทุกคน อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้ว เราจะออกเดินทางนะครับ โอเค ลุยกันต่อครับทุกคน นี่ครับทุกคนมากันแล้วครับ รถเมล์ สายห้าหนึ่งหนึ่งครับเราจะนั่ง ไปต่อกันที่ ปากน้ำ แล้วก็ต่อสายสี่ไปวัดปากน้ำภาษีเจริญกันครับ บรรยากาศภายในรถครับสายห้าหนึ่งหนึ่ง ยามเช้าครับ ตีสี่สี่สิบห้านาทีครับ ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังยืนรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์ครับ ยืนรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์ สายเจ็ดเจ็ดกับสายเจ็ดหกที่จะไป ต่อสายสี่วัดปากน้ำภาษีเจริญครับเราออกมาจากสายใต้ใหม่ครับตั้งแต่ตีสี่สี่สิบนี่ก็ตีห้าจะหกโมงแล้วครับ ยังไม่ถึงวัดก็ลองดูครับเส้นทางใหม่ของเราจะเป็นยังไง ไปถูกหรือเปล่าใช้เวลาเท่าไหร่แล้วไปดูกันนะครับทุกคน รถเมล์ที่เราจะขึ้นมาแล้วครับน่าสายเจ็ดสิบหกครับมาแล้ว มาแล้วครับรถ สวัสดีครับ จะบอกว่า <laughs> ตื่นเต้นทุกทีเลยครับ ที่จะต้องแบบเดินทางสายเส้นทางใหม่เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าจะไปถูกไหม <laughs> ตอนนี้จะ หกโมงเช้าแล้วครับ ยังไม่ถึงวัดเลย อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ครับ ตรงนี้ โอเค ถึงป้ายรถเมล์แล้ว วินครับสวัสดีครับ รถเมล์สายสี่วิ่งผ่านไหมครับ
ครับ
ผมจะไปปากน้ำภาษีเจริญ
อืม
โอเค ขอบคุณครับ
เอาเนี่ย
ขอบคุณมากๆเลย ป้ายรถเมล์เราก็รอกันต่อไป ป่านนี้ยังไม่ถึงเลยจ้า วัดปากน้ำภาษีเจริญไหมครับ โอเค โอ้โชคดีถึงแล้วทีนี้ <laughs> ก่อน
วิ่งรถผิดเหรอคะ
คือไม่ไม่ไม่เรา มาจากสายใต้ขนส่งใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ โอเค เราได้ตั๋วมาแล้วครับทุกคนคงจะถึงวัดตั้งทีครับทีนี้ <laughs> นี่ครับมาลัยสวยมากเลยทุกคน เราจะมาซื้อพวงมาลัยไป ไหว้พระกันครับทุกคน สวัสดีครับ พวงใหญ่เท่าไหร่ครับ
วงใหญ่ห้าสิบ
เอาพวงเล็กก็ได้ครับ <laughs> นี่ครับทุกคนสวยมากเลย โอเค ขอบคุณครับ ได้แล้วไปจ้า เนี่ยครับในที่สุดเราก็มาถึงจนได้ วัดปากน้ำภาษีเจริญครับทุกคนนี่ หกโมงสิบหกนาทีเป๊ะเลยครับทุกคน นี่บรรยากาศยามเช้าครับ รู้สึกว่าจะมีฝนโปรยปลายนิดหน่อยด้วยครับ นี่ครับเราโชคดีครับ วันนี้วันดีสีมงคลแล้ว นี่ หกโมง เช้า ไป